หลังจากที่เรามารู้จักแอมเวย์นะคะเราถึงได้รู้ว่าอ๋อคำว่ามรดกทางรายได้กับมรดกทางอาชีพไม่เหมือนกันค่ะก่อนเจอแอมเวย์พี่อีทก็เป็นเจ้าของกิจการร้านวัสดุก่อสร้างขายปุ๋ยขายล็อตใหญ่ๆขายที่ดินด้วยทำตึกขายทำทาวน์เฮาส์ทำบ้านเดี่ยวขายด้วยธุรกิจยอดประมาณร้อยล้านนะคะจากนั้นพอปีสี่ศูนย์สี่หนึ่งใช่ไหมคะที่บ้านก็เจอวิกฤตล้มละลายนะคะแล้วก็มีหนี้ประมาณห้าสิบล้านชีวิตก็คือเปลี่ยนพลิกเลยนะคะจากคุณหนูที่มีพนักงานเยอะแยะไปหมดแล้วก็ขับรถเบนซ์อะไรอย่างเงี้ยมีชื่อเสียงมากมายนะคะแต่พอหลังจากล้มละลายก็คือ ชื่อเสียงก็หมดเลยแล้วก็เอ่อบ้านก็ถูกยึดหมดเลยนะคะรวมทั้งบ้านที่อยู่ด้วยเหมือนกันก็เรียกว่าไม่มีรายได้เลยค่ะผู้ที่ชวนมาแอมเวย์นะคะก็คือเป็นเพื่อนพ่อพอเขามาชวนพี่ปุ๊บพี่ก็ anti แอมเวย์นะคะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าแอมเวย์ของแพงคนทำเยอะแล้วของนอกเป็นพีระมิดที่มีความรู้สึกว่าต้องไปง้อแล้วก็ต้องไปขายของเราก็ง้อไม่เป็นเนาะไม่ชอบขายไม่ชอบง้อแล้วตอนนั้นลูกได้สามเดือนออกมาข้างนอก <laughs> ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราคงไม่มีเวลาหรอกที่จะออกไปไหนตอนไหนแล้วถ้าไปหาใครอ่ะมันอายอ่ะที่จะต้องขายของเนาะแต่ว่ามาเจอก็คือว่ามีอยู่วันหนึ่งเขาบอกว่ามีธุรกิจคศสองพันสนใจไปฟังไหมพอไปฟังเสร็จปุ๊บพี่ก็ประทับใจเพราะว่าคนที่บนเวทีอ่ะเขาหยุดทำไปสี่ปีเขาก็ยังมีรายได้เดือนละแสนเอะใจอ่ะว่าเอ๊ะมีรายได้แบบนี้ด้วยเหรอร้านเราอ่ะวัสดุก่อสร้างเปิดสามร้อยหกสิบห้าวันวันไหนปิดรายได้ก็ไม่มีได้เห็นครั้งแรกก็คือการสาธิตน้ำยาล้างจานนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ติดใจมากว่าแอมเวย์เนี่ยขวดละ สองสามร้อย มันแพงเกินเหตุพอดูปุ๊บเฮ้ยมันถูกมากอ่ะอ๋อมันเข้มข้นแล้วก็ขวดหนึ่งสามารถแบ่งได้ตั้งสิบสองขวดอ่ะเฉลี่ยแล้วราคามันเท่าๆกันกับที่เราใช้อยู่ในท้องตลาดเลยรู้สึกว่าสินค้าแอมเวย์มันไม่แพงแล้วตอนนั้นเราเพิ่งมีลูกเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดมีมรดกให้ลูกได้ก็ดีสิเนาะเป็นการเหนื่อยครั้งเดียวแล้วเป็นมรดกให้ลูกได้ด้วยชอบตรงนี้ สิ่งที่ได้รับนะคะก็คือเดิมเป็นคนไม่สวยไม่แต่งหน้ามาเรียนรู้เรื่องการแต่งหน้าทำให้ทุกวันนี้สวยไหมคะ <laughs> สวยเนาะก็คือเราได้พัฒนาตัวเองในสิ่งที่ได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพเดิมเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้นะคะพอมามีเครื่องกรองอากาศแอมเวย์กับการกินโปรตีนนิวทริไลท์ทำให้อาการนั้นไม่เป็นทุกวันนี้นอนสบายตื่นมาถึงตอนเช้าเลยส่วนเรื่องของความคิดเป็นการฝึกทำให้เราอ่ะคิดดีคิดบวกอีกเรื่องนึงที่ชอบก็คือเรื่องการท่องเที่ยวค่ะพอหลังจากที่เราเกิดเหตุการณ์ล้มละลายใช่ไหมคะก็คิดว่าจากนี้ไปเราคงไม่ได้เที่ยวต่างประเทศอีกแล้วแต่แอมเวย์ทำให้เรากลับมามีความหวังว่าเราจะได้เที่ยวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้เที่ยวจริงๆด้วยแล้วก็อยากให้ลูกได้ไปเที่ยวกับเราลูกก็ไปได้ด้วยแอมเวย์ตอบแทนให้ ทั้งครอบครัวจริงๆค่ะในเรื่องของรายได้เวลาไปเที่ยวต่างประเทศนะเคยไปเที่ยวยี่สิบวันไปเลยนะยี่สิบวันยุโรปไปกับครอบครัวสี่คนปรากฏว่าไม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเลยแต่กลับมายอดเงินแบบว้าวมีเงินมีเงินเพราะว่าจริงๆแล้วระบบธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นการที่รวมผู้ใช้สินค้าเนี่ยมารวมกันแล้วก็ซื้อแม้เราไม่อยู่เขายังซื้อยังกินใช้ก็เลยยังมียอดอยู่ยังมีรายได้อยู่นะคะ